ายดี
สบายดี
อ่าสบายดีเนาะ เป็นอะไร เรื่องหยังแล่นมาตกมกตกใจแท้
โอ้ยเรื่องเงินไขคำปากเพิ่นว่าบ่แม่นสามล้านน่ะห้าล้าน
ห้าล้าน
แม่น
พ่อบ้านว่าห้าล้านบ่
ลุงโทรถามพ่อบ้านเพิ่น
อาการพ่อบ้านแล้วว่าห้าล้าน
แม่น
ที่แรกสามล้านน่ะยังไม่ได้ถามพ่อบ้าน
ยัง
อ้าโอ้ยพี่น้อง สิแล้วข่อยว่าอยู่ถามแล้วบ่ถามแล้วบ่ เห็นบ่แห่งกันที่แรกว่าเรื่องเงินคาดองกะ ฮอดมือจังเว้า แม่นบ่ไอ้เว้า ซึ่งมันบ่ได้มันต้องมีการวางแผนใดพี่น้องเอ้ยมันบ่ได้แม่แม่นว่าฮอดมือได้จังเว้ากันมันบ่แม่นของง่ายใดมันต้องเตรียมพร้อมหลังไมค์ก่อนใดแบบเดียวก็สิ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ก่อนอื่นเบิดก็กราบทักทายสบายดีทุกคนทุกท่านเด้อพี่น้อง บ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวและก็อยู่ทางต่างประเทศนำพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเบิดทุกคนทุกท่านพี่น้องเข้าสู่ช่อง YouTube ตุสิทธิ์ปันสุขเด้อพี่น้อง ยามแลงๆพี่น้องเอ้ยเนาะค่ำๆมื้อนี้ ถือว่ามีเรื่อง อืม ขมังคับขัน เรื่องเร่งด่วนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าถือว่าเรื่องเร่งด่วน อ่าของ น้องมะนาว เป็นเรื่องที่แบบว่าเข้าใจผิดกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะว่าบ่สุดบ่รอด บางทีก็เจ็บหัวพี่น้องเมื่อยน้ำมาดีพี่น้องเอ้ยเนาะที่ช่วยเพิ่นแบบใดพี่น้องเอ้ย โอ้ยตุสิทธิ์ก็ได้เมื่อย เมื่อยต่าง เอฟ ซี น้ำบางทีก็ได้ เมื่อยต่าง เอฟ ซี เมื่อย <coughs> แต่ก็อีตนพี่น้องอีตนเนาะข้อว่าบ่ฮู้ แต่ก็บ่ฮอบคอบมันแหละพี่น้องเอ้ยเนาะว่าซี่ซะ แต่งกล้องนำพี่น้อง แล่นมาหน้าตาตั้งที่นี่ว่า อ่าเรื่อง เพิ่นเว้าผิดเรื่องเงินไขคำปากว่าซั่นเด้บ่แม่นบ่แม่นว่า อ่า โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวจะไปฟังจากปากเพิ่นนำกันเนาะ อืมทีแรกมันขมังเข้ามารถ เดี๋ยวก็เบอร์ก็เวอีกเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะจักความชีวาพี่น้องเอ้ย โอ้ย ตัวสิก็ได้ยังนอนอยู่ได้ แยกเสือเพิ่นก็ เล่นเข้าไปปลุกเอาอยู่ในเฮือนผู้ เนาะ ฮะไปเบิ่งไปพังน้ำกันพี่น้องว่าเรื่องอะไรเป็นจะได คือว่าแล่นมาเป็นหน้าตาตาตกใจ เอ่อตกมกตกใจแท้นะ อืม <coughs> ตื่นเต้นแห้งบ่ดูว่าอะไรสิได้ผัวนี่พี่น้อง ฮะ คือมาทีละเรื่องทีละเรื่องแถว
สบายดี
ข้อยอยากให้มันเลี้ยวบาทเดียว สบายดี
สบายดี
อ่าสบายดีเนาะ เป็นอะไร เรื่องยังแล่นมาตกมกตกใจแท้
โอ้ยเรื่องเงินขายกับปากเพิ่นว่าบ่แม่นสามล้านน่ะห้าล้าน
ห้าล้าน
แม่น
พ่อบ้านว่าห้าล้านบ่
ลุงโทรถามพ่อบ้านเพิ่น
อาการพ่อบ้านแล้วว่าห้าล้าน
แม่น
ที่แรกสามล้านน่ะยังไม่ได้ถามพ่อบ้าน
ยัง
ฮ่าโอ้ยพี่น้อง สิแล้วข่อยว่าอยู่ถามแล้วบ่ถามแล้วบ่ เห็นบ่แห่งกันที่แรกว่าเรื่องเงินค่าดองกะ ฮอดมือจังเว้า แม่นบ่ไอ้เว้า ที่มันบ่ได้มันต้องมีการวางแผนใดพี่น้องเอ้ยมันบ่ได้แม่แม่นว่าฮอดมือได้จังเว้ากันมันบ่แม่นของง่ายใดมันต้องเตรียมพร้อมหลังไมค์ก่อนได้แบบเดียวก็สิถ่ายคลิปนี่ได้อันนี้ก็ได้
สี่ล้านห้าล้านแม่นล่ะว่ะ
อืม ห้าล้านเนาะสรุปแล้ว
ห้าล้าน
บัดนี้ย่าปู่นี่ เพิ่นช่วยสามล้านเพิ่นยืนยันข้างในแล้วเพิ่นสิช่วยสามล้านพี่น้อง แต่เงินนี่บ่พอบาทนี่แน่นอนบาทนี่ อืม ฮอดมือฮอดวันน่ะดีกันบ่พออะไรกะ บ่มีอะไรกะแบ่งเงินสี่ล้านนี่แหละใส่บาทนี่ เหลือสองล้านบาทนี่ เนาะ อันนี้ซ้ำ เอฟ ซี ได้พี่น้องซ้ำ เอฟ ซี ซ้ำผู้รักผู้ใหญ่นี่ แต่งผัวให้น้องมะนาวได้เดี๋ยวนี้ <laughs> ว่าสิซะ ย้อนว่าอีตนน้องมะนาวแล้วก็ หนึ่งมาเพิ่นก็มีความดีผัวเพิ่นก็ได้มีอยู่ว่าบ่มีก็ เพิ่นก็ฝากเงินฝากคำมาให้ได้เนาะที่ผ่านมาได้เนาะชื่องัวชื่อหยังอะไร
อยู่ แม่น
เรื่องนี้เนาะเรื่องเงินคำปากแล่นมากี่สัตว์เขาในเฮือนคนแก้เสือนอนอยู่พี่น้องเลย
แม่น
กว่าว่าโจรมาปล้นข่อยห่วย ข่อยกำลังสิเอามากระทุนยิงแล้วข่อยก็ได้ <laughs> เออ ปืนมากระทุนข่อยเด้ใจได้อยู่ทางใน <laughs> อืม เอา อ่าไก่ยังดีดีแล้วมีอย่างก็บอกกันไวๆแบบนี้แหละไอ้มักแต่ก็ยังอยากช้าโพดเห็นบอกเกือบได้แต่ยังมีเวลาอยู่ เพื่อเพราะยังจังว่าอยากให้บอกให้ว่ากันไว้นะพี่น้อง เพราะว่านาวนี่ทุกข์ยากกับผัวนะอยากบอกไว้นะเพื่อหยังเพื่อบางทีผู้รักผู้ใหญ่ เอฟ ซี เป็นช่อยฮะแหละเพราะตรงๆชี้ช้าพี่น้อง เทื่อตัวใดขาดเรือตัวใดเพิ่นก็ซอยสินะทำมาเพิ่นคันบ่บ่ซอยเฮากะ กะจังว่าเฮ็ดตามงบมันหยังก็คือกันนะแม่นแล้วว่าไอ้เว้า
แม่น
แม่นว่าสิปุ๊บปั๊บบัดสิฮอดได้จึงบอกกันแหละแฮงบ่ทันอีหยังเลยแบบนั้นนะเนาะ บ่แม่นว่าข่อยซ้อบ่แม่นว่าข่อยถามแบบว่าเรื่องมากอีหยังดอกก็แบบนี้แหละนี่ก็ยังดีนี่มันยังเหลือเวลานี่ หลายมือเติบนี่ เพื่อฮอดเนาะยังยังเหลือเวลาหลายมือเติบอยู่ พี่น้องเอ้ย ถือว่าเป็นหาล้าน ซีนกะโลแสนหาเนาะ สิลาบซีนนำบ่
ซื้อซีนพร้อมบ่
ลาบซีนบ่ ข้าวปุ้นนี่มีได้สามสิบโล
ชาวแม่มาซื้อแต่ไก่ไปหยังเพิ่นน่ะ
แอมเราหู้เด้ เราหู้แอมเราเป็นคนหู้จักความ เราหู้จักว่าตัวใดควรตัวใดบ่ควร อืมนี่ก็แล้วแต่ชุมเจ้า ในจำนวนเงินที่ถ้าข่อยสะสมได้เท่าใดก็แล้วแต่แม่เจ้ากับจูเจ้า พอบ่พอนะอ้ายบ่จักน้ำอ้ายก็สิซื้อตามงบตามที่ชุมเจ้าวางแผน เนาะพี่น้องตามที่มะนาวกับแม่วางแผนซะ เพราะว่าถ้าวัตถุสิทธิ์ ก้าวกายกายเกินไปเดียวถ้ามันเป็นอย่างไปที่หลังแหละเพิ่นสิตีข่อย เพิ่นสิตีข่อยพี่น้องไอ้เนาะแป๊บนึงเด้อพี่น้องเดี๋ยวตุสิทธิ์ อ่าสากสากแบตก่อนแบตจากแบต อ่า ย่านเพิ่นว่าน้ำหลังพี่น้องย่านเพิ่นว่า ตุชิดนั่นแหละ บ่ให้ซื้ออันนั้นบ่ให้เฮ็ดอันนี้ บัดฮอดมือได้อ้ายสิมอบให้ ให้แม่แม่เจ้าจัดการได้ กับกับเจ้าได้ที่ซื้อหยังแน่เท่าใด และแต่ว่าก่อนสิ มือสิไปซื้อเครื่องข่อยก็สิบอกเลยว่าเงินน่ะมีเท่าใด เพื่อว่าแม่เจ้าจังจัดแจงอยากซื้อเท่าใดหรือว่าเราบ่ฮู้จักบ่ เราบ่ฮู้จักก็ให้ถามพี่ถามน้องเด้อ
เจ้าบ่ได้พาไปซื้อบ่จ้ะ
ก็ข่อยนี่แหล้วพาไป แต่ให้เจ้าจัดแจงในการซื้อนะสิซื้อแบบใด เด้อ อืม ส่วนเรื่องกับปุ้นน้ำน้ำกับปุ้นเดี๋ยวสิปรึกษากับเมียให้เมียเป็นคนต้มพี่น้องต้มให้สามสิบโล
ซื้อเครื่องมาเนาะซื้อเครื่องต้ม
เรื่องข้าวปุ้นบ่เกี่ยวกับเงินจำนวนนี้ บ่เกี่ยวกับจุเจ้า เป็นแม่ทิพย์ที่ให้ข่อยจัดแจงให้ เกี่ยวกับปุ้นสามสิบโล อืม เดี๋ยวสิฮะถามแม่ทิพย์แล้วมันเจาะเข้ามาแหละมื้อแรงก่อนสิโทรหาเรา
อืม
โทรหาแม่ทิพย์ เพราะว่ามันเจาะเข้ามาเลย
ยังสิปลายมือบ่
อืมยังสิบปลายมื้ออยู่แล้วนี่สิบ มันที่เท่าไหร่มื้อนี่สิบสิบสี่
สิบสี่
ยังสิบเอ็ดมื้อ มันสิเฮิงบ่สิบเอ็ดมื้อ
บ่เหิง
นอนมื้ออื่นนี่ก็ฮอดได้สิเป็นที่เช้าหาสิยากเพียง
ยังสิบมื้อได้ติ
อ่าสิยากฉันคืออ้ายเคยว่ากับเจ้าอะไรไวคือหยังแต่ละมื้อเนาะ อ่า มานี่เครื่องนุ่งคือกัน ชุดเสื้อผ้าตัวใดมันบ่ใส่บ่ได้อันนั้นกะ กะบ่ใส่ใส่ธรรมดาก็ได้มันหัดมันหยังกะเฮ็ดได้ได้ อ่า <coughs> เอาในความคิดนะเนาะพี่น้องเนาะก็อยากให้มะนาวนี่จัดแต่งดองแต่งงานแบบงะแบบยิ่งใหญ่อลังการคือคนทางคนมีแบบอยากให้มะนาวมีความสุขแหละ
ผ้าขอนก็บ่เอาก็ได้ลุงว่ะ
อืมบ่เอาก็ได้มัน
เอาไก่ขาไก่ใส่กระโตก
ใช้กระโตกอืมอืมนั่นแหละ
แม่น มันแพงผ้าขอนน่ะห้าแสนผ้าหนึ่งน่ะ
พระควรห้าแสนมึงเนี่ยเสียงบไปแล้วละห้าแสนอ่าเอาต้มไก่ใช้กระโตกนะเขาก็ยิบเอาเองก็ได้พระขวัญนะ
ยิบบ่เป็น
บ่มีไผยิบเป็นบ่
บ่มีแต่จ้างเพิ่นแล้ว
เอาอ่ายาบ่ยิบมีแต่เอาขันมาแล้วก็ผ้าผูกแขนมาแหละเนาะแล้วก็เอายอดนั่นมาใส่อย่างได้ไป
ไผแขนยังบ่ได้ไผแขน
อืม
จะได้อยู่ตลาดนี้จังเนาะไผแขน
ชื่อเอา
ชื่อบอนเขาขายไผ่เนาะ
<sighs> ซ้ำลูกสิกินดองพี่น้องตัวสิซ้ำมีลูกเลย <laughs> เอาเฮียนไปเพื่อโมนี่ได้ผัวตุสิกับจังสิได้หูจักหลายอันหลายอย่างเออชอบไหมเด้ลูกสาวสิกินดอง <laughs> เออบ่แม่นของง่ายพี่น้องเอ้ยอืมเนาะคือตุสิเว้าแหละการชื่อมันอย่างต่างๆมาแล้วจัดแจงก็สิปรึกษาหารือกันอยู่แต่ว่าหลักๆก็สิให้มะนะแม่มะนาว กับทางญาติพี่น้องเพิ่นแหละเป็นคนตัดสินใจว่าสิชื่อชื่อหยังชื่อหยังตุสิจะสิซอยซอยแบบหาซื้อพาไปซื้อหันซื้อนี่ซอยมันอย่างต่างๆ
ซุมลุงนะว่าสิไล่แท้บ่เงินนั่นสามล้านสี่ห้าล้านสามล้านนั่นนะว่าอันเพิ่นสิฝากมาให้แท้บ่สามล้านนั่นนะว่า
ฮะ ให้คำปากนะ
เออ
เอากระเทศแน่เพิ่นสิตัวหยัง
อืมยันว่าฮอดมื้อมันแล้วบ่มีเงินจักกีบแม่นแล้ว
เพิ่นบ่ตัวดอกบ่ตัวแหละวะเนาะอ่าเพิ่นก็ฮู้จักกับผัวเจ้าทุกอย่างอยู่เฮ็ดได้ซะเพิ่นว่าบัดสิฮอดมื้อได้บอกเพิ่นมื้อใดก็ได้
อืม
บางทีเหลืออีกจักมื้ออื่นมื้อฮื้อจังสิให้เพิ่นผากแต่สำหรับตุชิตตุชิตก็เชื่อเพิ่นอยู่พี่น้องไอ้เนาะบ่แม่นว่าบ่เชื่อดอกอ่าเชื่อเนาะแต่หรือบ่ฮู้สิเชื่อไผเดี๋ยวนี้พี่น้องเคยเชื่อคือผัวมะนาวก็เคยเชื่ออะไรจนเลยแล้วว่าแบบนี้ก็จนน้อยลดลงคือกันบาดนี้อ่าได้ได้ชวนพักชวนผัวเฮ็ดใหม่แล้วบ่
ยังอยู่ยังบ่ได้ขุดพอมาค่ะ
มื้อใดสิขุดบาดนี้ถามเราดู
มื้ออื่นนี่แหละมื้ออื่น
หื
มื้ออื่นมื้ออื่นให้เราขุด
โตผู้เป็นเมียโตก็ต้องนำพาไดถ้าผัวบ่ติงโตก็ต้องบอกโตก็ต้องไปลูกไดเฮ้ย
ขุดมื้ออื่นก็แล้วแหละ
อืม
สาอันเก่าเนาะ
ขุดแต่ช้าออกให้มันงามแล้วเอาขี้แกบไปใช้นะตัวอย่าง เขียวงามน่ะบ่มีฮอดหญ้าน่ะงามแนมไปบ่ได้แม่นหญ้าคือเจ้าของเจ้าได้เอาแนมไปแม่
พักเลยบ่
ผักบุ้งบ่ได้น่ะ
อืม
แม่นบ่
คักได้เหรอ
ฮะ
คักได้ของเราอ่ะ
คักบ่ อ่าตะนางยังบ่ได้คักตะนางบ่ได้แน่นหนาคือซำของเจ้าซำได้
อืม
อันนั้น อันอ้อมนะ อันน่ะ แยงบางๆนึงมึงแน่พักแล้วนะ เขียวทุ่มอยู่น่ะ คักบ่ของเรา
อืม
จะได้ตุชิดสิย่างไปเบิ่งพาทุกคนไปเบิ่งแต่ว่ามีแต่หญ้าไปจักได้ของเราก็เนาะ <laughs> มาแต่ย่องไปเฒ่าเจ้าของ <laughs> เออเฮ้ย ย่างไปเบิ่งดูพักเราบ่หรือว่ามีแต่หญ้าพักบ่น่ะ เออใครอยู่สิกล้าขี่โม่ต่อย <laughs> เออ ให้เฮ็ดได้บ่นะไว้ให้ชวนผัวเฮ็ดได้น้อง เฮาทุกข์ยากเฮาอย่าขี้คร้านเด้ออ้ายเว้าตรงๆทุกข์ยากยาคะแนนเฮาจะขี้คร้าน มันมีสองแบบอ้ายเคยเว้าอยู่ทุกข์ยากแบบ แบบว่าทุกข์ยากแบบขี้คร้านบ่อยากเฮ็ดหยัง มีแต่อยากให้คนอื่นซอย สองมาทุกข์ยากแบบเฮาทุกข์อยู่แต่เฮาสู้ เฮาดุมันตัวใดเฮาเฮ็ดเฮาได้เฮาเฮ็ด ผักหญ้าตัวใดเฮาเฮ็ดได้เฮาเฮ็ดแม่นบ่อ้ายเว้า
แม่น
น้องมะนาวให้เลือกเอาสิเป็นคนทุกข์ยากแบบใด แบบคนที่หนึ่งแบบคนที่สอง แต่ว่าทุกข์ยากแบบคนที่หนึ่งนี้ถ้าเขาหู้ขี้พื้นแล้วเพิ่นบ่อยากซอยได้ ไอ้เว้าตรงๆซะ ทุกข์ยากแบบคนขี้คร้านเนาะไผสิอยากซอยโต
แม่นแล้ว
อ่าขี้คร้าน นอนเว้นกับบ่แม่นบ่ให้นอนพี่น้องก็มีอยู่เวลานอนน่ะมีคือกันบ่แม่นว่าโอ้ยบ่ให้นอนจักดีก็บ่แม่นดอก ชาวไร่ชาวนาเฮาก็เวียกมันเป็นช่วง อ่า เอา
ได้เผานูน
จังว่า เอาเบิ่ง แค่สวนผักนี่นะคือไอ้เว้านี่เฮ็ดได้บ่ บาดเฮ็ดนาน่ะนักกว่านี้ได้ผัวเอ้ย มีหยังก็สิบ่ยากบ่ยาก ขุดดันผักก็บ่ยากบาดเฮ็ดแล้วบ่ยากอยู่ขุดนะบัดผักออกนี่มันยากบัดผักออกมาให้กินนี่บ่มีจักต้นเลย <laughs> เชียวยังกินบาดนี่บ่ยาก เออ อุก อ่าคิดน้ำมะนาวอยู่พี่น้องยัน เอ่อผัวเราบ่คือเว้าแหละ คือว่าแต่เว้นแต่กรรมแหละเฮ็ดได้ซะเนาะ อืม เบิ่งมื้ออื่นมื้อฮื้อสิ อ่า จังสิ โทรให้เพิ่นฝากเงินมาให้ อ่า สิบอกเพิ่นว่าสิรวบรวมเงิน อ่า ดียังหูไวเนาะบ่บ่มาบอกกันจ้อๆรถ ไปแล้วข่อยสิปิดเครื่องหนีเลยปิดโทรศัพท์หนีเลยข่อยบ่เฮ็ดบ่จักหยังเลยได้ข่อย มันจ่อโพดเด้ เสียมจกเด้เสียมจก ชื่อไม่แล้วบ่เสียมจก
ยังบ่ได้ซื้อครับ
ยังบ่ชื่อกะ
ยังบ่มีเงินซื้อ
บ่มีเงินฮอดซื้อเสียมจกบ่เดี๋ยวนี้
บ่มี
พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม อ่ะก็มีแต่ว่า เฮ็ดอะไรก็เฮ็ดนั่นแหละเนาะแนะนำอันนี้พี่น้อง บางทีก็ แนะนำจนเกือบท้ออะไรได้ตัวชิดก็ อ่า แนะนำก็เกือบท้อแต่ก็ยังไหวอยู่ เนี่ยนี่ตน มาเบิ่งบัตรสมมุติคือชื่อเจ้าได้รถไถแล้วนี่ก็ แล้วแต่ชื่อเจ้าสิสู่ชนวางแผนครอบครัวแบบใดคันอนาคตคันใด คันบ่ได้ก็ทุกชิดก็เฮ็ดสุดความสามารถแล้วเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ถ้าพฤติกรรมก็ขึ้นอยู่กับชุมเพิ่นเองว่าชุมเพิ่นสิ อ่าเป็นคนคนทุกข์ยากแบบใดแบบที่หนึ่งหรือแบบที่สองคือตุชิดเว้าแหละ ทุกข์ยากแบบสู้ชีวิต บ่ได้ งอมืองอตีนบ่ได้ขี้ข้านนอนเว้นกับทุกข์ยากแบบทุกข์ย้อนนอนเว้นขี้ข้าน บ่อยากเฮ็ดหยังกะ สุดแล้วแต่ เด้อมะนาวเด้อ อ่า แม่นเจ้ารวยเลยเจ้ามีเลยเจ้าเว้าได้บ่ได้ถึงขั้นรวยดอกพี่น้อง อ่าเจ้ามีกินเดี๋ยวเจ้าก็เว้าได้แล้ว เคยทุกข์คือกันเคยทุกข์มาคือกัน แม่อ้ายนี่ก็บ่ได้มีหยังเบิด ไม่ได้มีหยังจังดีเลยพี่น้องแม่ตุชิด สั่ง สอนลูกเต้ามาได้ซำนี้ เนาะ อืมก็เลยอยากให้มะนาวนี่ต้องมุตั้งใจสู้ ชนกับผัวเรากับแม่กับครอบครัวหั่นแหละโอกาสบ่แม่นบ่มีได้มีได้นี่มีได้เจ้ามีได้โอกาสนี่
อืม
โอกาสที่ผู้ใหญ่สิช่วยบ่แม่นจะติได้ว่าโอ้ยบ่มีโอกาส มีได้เหมือนบ่มีได้โอกาสนี่ได้โอกาสที่ผู้รักผู้ใหญ่อยากช่วย แต่แต่แต่ผัวเจ้าก้าวเข้ามาเพิ่นก็ดีใจ แต่มันผิดพลาดผัวเจ้าว่าผิดพลาดซื่อๆบ่มีกับตัวบ่มี
อืม
แต่แล้วก็มันก็มามันก็ลอยค่อยแค้วกัน มันผิดพลาดตัวนี้แล้วก็อย่าให้ผิดอีกคือว่าเอาแหละมาผิดอีกบัดนี้ต่อมาอีกนี่ อันตรายได้บัดนี้ได้คันมีแนว ดีเกิดขึ้นอีก เนาะ บอกโลดผัวคันว่าสิอยู่สิมักฮักกันให้ตั้งมกตั้งใจ บอกเรานะ ให้ตั้งมกตั้งใจคันว่าบ่มักบ่ฮักแล้วแม่นไปเดี๋ยวนี้โลด เว้าสิโลด อันมักฮักได้ให้อยู่นำกันตั้งมกตั้งใจเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน หาอยู่หากินทำมาหากิน อ่า เพราะว่า เป็นหยังจังว่าแบบสั้นคันเราบ่มักฮักเจ้าได้เราอยู่แบบอยู่ไปตามมีตามเกิดแหละ แค่ผู้ใหญ่เพิ่นสิชังเพิ่นสิแค้นใจ เพราะว่าเพิ่นอีตนอีตนมะนาวอยู่เลยอีตนน่ะพี่น้องแต่มาเป็นถ้าผัวเป็นคนบ่ดีเพิ่นก็ชังได้ ให้เว้าสิโลดได้ ให้เว้าให้เว้าหลอนๆโลดได้ ตรงๆโลดได้เนาะพี่น้อง บ่แม่นเด็กน้อยเว้ากัน อืม เอาไปไปเบิ่งสวนผักเราลงเบิ่งไปอ่าเดี๋ยวเมื่อบอกผัวเจ้าเด้อ อ่ามาพี่ๆทั้งพี่มาช่องเบิ่งทั้งพี่ก็ได้อยู่นี่ อ่า ข่อยว่าบ่แม่นหญ้าข่อยว่า
ผักบุ้ง
ข่อยว่าผักเบิดอะฮะอืมเบิ่งดูมะนาวผักมันบ่
ผักหั้นแหละ
อืมหั่นน่ะนี่ก็ผักผักหอมบ่
เดี๋ยวหญ้าหลายอยู่ซุมนี้เนาะ
อืม
ซุมนี้น่ะซุมช่องน้ำนี่น่ะ
ตัวนี้นะมันเบิดแล้วตัวนี้นะตัวนั้นนะนี่ตัวเราปลูกใหม่นั่นตัวนั้น
อืม
ตัวผักบุ้งกับผักกาดบ่
ผักผักหอม
เด้ตัวพุ่นนะนั่นแล้วเราปลูกใหม่แล้วนะนี่นะครับตัว
โคกหมักแตงพร้อมบ่
อ่าโคกชะลีก็มีนะข้าวก็มีนะเราปลูกนี่นะอืมเอาแต่ว่าอันนี้เราเฮ็ดตามภาษาเราได้ผู้เดียวเราได้อันนี้นะเราเฮ็ดผู้เดียวเราได้พี่น้องเอ้ยอันนี้มะนาวมีถึงผัวถึงมะนาวอีกน้องอีกเขาก็เอิ้นว่าช่วยกันไม่ใช่อ่าเอาเดี๋ยวเรื่องเงินไขคำปากแต่มืออื่นจังว่ากันได้บ่ได้ก็ได้จังว่ากันเฮ็ดได้ซะเนาะ <coughs> อ่ะมีอย่างสิฝากถึงผู้รักผู้ใหญ่ เอฟ ซี ยาปูที่เพิ่นช่วยเงินสามล้าน
อืมฝากขอบมุกขอบใจย่าปู่หลายๆเด้อให้ย่าปู่อยู่ดีมีแรงสาธุร่ำรวยร่ำรวยย่าปู่เอ้ยอยู่ดีมีแรงเจ็บแนมไข้มีสาธุ
สาธุสาธุ
<laughs> มีเท่านี้แหละผมบอกอะ
<laughs> ตอนนี้ว่ามันจะสาธุเนาะเฮ้ยนี่นะเมียข่อยนี่นะอยากรู้ว่าเราเฮ็ดหยังแต่ละมื้อนี่นะพี่น้องอ่ามี เอฟ ซี ว่าคอมเมนต์มาว่าอันเปรียบเทียบมะนาวกับเมียเจ้ากับบ่ทึกว่าเมียเจ้าบ่ได้เฮ็ดหยังว่าซั่นเด้เด้พี่น้องนี่นะเตรียมไว้มื้ออื่นบ่
เตรียมไว้มื้ออื่น
เตรียมไว้อันให้กรรมกรมื้ออื่นบ่
แม่น กับเฮ็ดให้กินให้อีแม่
พนักงานมื้ออื่นติ
แม่น
อ่าเนี่ยอืมสิเฮ็ดหยังอันนี้นะคือมีแต่หนังมันเฮ็ดหยังเฮ็ดส้มบ่
ทอด
อืม
เห็ดเขียบหมู
เฮ็ดเข็มหมูบ่อืมตำบักหุ่งเนาะ
เห็ดเขียบหมู
อืม เฮ็ดให้กินได้เด้อขอบใจเด้อ
บ่
แพงเด้อ
บ่
ห่างพี่น้องเอ้ยเนาะเถียงเมียบ่ได้คือเถียงหน้าพี่น้อง
วันหยัง
<laughs> วันวาเลนไทน์
อือ
วันวาเลนไทน์อันนี้เนาะพี่น้องเนาะวันแห่งความหัก
อ๋อวันวาเลนไทน์ เออ
หักเมียทุกมื้อคือเก่า
บ่แม่นดอก
หักทุกมื้อหักย้ำบ่ผิดกัน <laughs> เมื่อใดผิดกันกะปิ้นก้นใส่กัน <laughs> พี่น้อง ให้เมียเฮ็ดกินกันพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ตุสิทธิ์กะใช้ขอลาพระจากพี่น้องที่ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ